บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะ และก็เช่นเคยอีกเช่นกันนะคะ ที่เราจะได้รับเชิญค่ะ จากนักจิตวิทยานะคะ จากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะ คุณวนิชาน้อยผลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับเรื่องของสุราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อชวนคนรักมาเลิกเหล้าค่ะ
ค่ะ ทำไมเราถึงต้องเอ่อเชิญชวนคนที่เรารักมาเลิกเหล้าด้วย ความสำคัญมันคืออะไรคะ
ค่ะ อืม จริงๆจากการที่ได้ได้เจอคนไข้มาหลายปีนะคะ คนไข้สุรา คนไข้ที่ดื่มสุราต่างๆตรงนี้เนี่ย ครอบครัวจะเป็นแรงจูงใจที่สำคัญในเรื่องของการที่จะสามารถโน้มน้าวหรือชักชวนให้ ให้กลุ่มของนักดื่มเหล่านี้ค่ะ มาคิดถึงเรื่องของการเลิก อืม โดยที่
ค่ะ
ความ คำว่าชวนคนรักมาเลิกเหล้าเนี่ย อาจจะรวมถึงครอบครัวด้วย หรือเพื่อนสนิท หรือคนที่เรา อ่า มี มีความหวังดี หรืออยากให้เขา อ่า เลิกดื่มสุราตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ใน ในเรื่องของการชวนตรงเนี้ย หลายๆครั้งบางคนอาจจะบอกว่า เออ เคยชวนหลายครั้งละ ไม่เห็นสำเร็จเลย ชวนกี่ครั้งกี่ครั้งก็กลับไปดื่มเหมือนเดิม ส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
คน อ่า การที่มา มาเลิกสุราที่โรงพยาบาลสวนปรุงเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีญาติด้วยเนาะ หลายๆครั้งญาติก็จะพูดกับเราบอกว่า ไม่ ไม่สำเร็จ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเกิดความท้อใจ แต่พอคุยไปคุยมาถามไปถามมาเนี่ย ในเรื่องของการชวนตรงนี้ค่ะ เวลาโอกาสหรือคำพูดหลายๆอย่างนะคะ มันอาจจะไม่พอดีกัน ตรงนี้มันก็เลยทำให้ไม่
ค่ะ
ไม่สำเร็จ อืม
คราวนี้เราก็เลยต้องมีวิธีการบอกที่เป็นเคล็ดลับก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในการชวนให้เขาเนี่ยมาเลิกเหล้ากัน
ใช่
ค่ะ
ค่ะ จริงๆวิธีการชวนตรงนี้เราก็เรียกว่าเก้าชอนะคะเออ
ค่ะ
ชอแรกก็คือในเรื่องของชวนในขณะที่ผู้ที่ดื่มสุรามีอารมณ์สงบนะคะ
ค่ะ
หลายๆครั้งเนี่ยเรามักจะชวนตอนที่เขาดื่มมาละ หรือว่ากำลัง อ่า ดื่มแล้วก็มีอารมณ์หงุดหงิด หรือว่ากลับมาจาก จากการดื่มตรงเนี้ย แล้วญาติอาจจะชวนในเรื่องของการชวนทะเลาะ หรือชวนให้เลิกในขณะที่ อ่า มีอารมณ์ ไม่สงบอยู่ เออโกรธอยู่
ค่ะ
เครียดอยู่ เบื่ออยู่ อะไรต่างๆ ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการชวนให้มาเป็น มามีพฤติกรรมที่ดีในเรื่องของการเลิกดื่ม ในเรื่องของการ เอ่อ ไม่ ไม่เกี่ยวข้องกับสุราเนี่ยค่ะ อาจจะต้องชวนในเวลาที่เขามีอารมณ์สงบอยู่ ตอนที่ไม่เมาหรือ เมาสุราน้อยที่สุดนะคะ ใน ในส่วนตรงนั้นน่ะ เขาก็จะได้มีสติในเรื่องของการรับฟัง เพราะส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดว่าอารมณ์มาปัญญาปิด เออ เราก็จะคิดอะไรไม่ออก
ค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นคุณทัศวรรณอย่างเงี้ย เวลาที่เรากำลังหงุดหงิดอยู่ หรือเรามีสภาพอารมณ์ไม่พร้อมเนี่ย มีคนมาบอกให้เราทำแบบนั้นแบบนี้เรารู้สึกยังไงคะ
รู้สึกหงุดหงิดนะ ก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะรับฟังอย่างอื่นค่ะ
อืมค่ะ บางทีก็อารมณ์ก็จะหงุดหงิดมากขึ้น แล้วสุดท้ายก็จะกลายเป็นชวนเป็นชอเหมือนกัน แต่ว่าชวนกันทะเลาะละตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายมันก็ไม่ได้ผลตรงนี้ อ่า ญาติก็อาจจะรู้สึกว่า เออ ไม่เห็นเป็น เป็นผลเลยในเรื่องของการชวน ชวนกี่ทีกี่ทีก็ไม่เลิกตรงนี้ แต่พอเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของความพร้อมเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
เพราะแม้แต่การบำบัดสุราทุกวันนี้ค่ะ บางทีเราก็ต้องคำนึงถึงความพร้อมของคนไข้ เวลาคนไข้มาหาเราอ่ะ บางทีไม่ได้มาด้วยกันอยากเลิกตั้งแต่แรก บางทีอาจจะรู้สึกเมินเฉยกับปัญหา รู้สึกว่าไม่เห็นจะมีผลกระทบอะไรเลยตรงนี้
ค่ะ
ใน ในครั้งแรกที่เจอกันก็มักจะมีอย่างนี้ แต่พอมาเจอกันในครั้งต่อๆไปอย่างเงี้ยค่ะ มีความพร้อมมากขึ้น อารมณ์หรืออะไรต่างๆ ตรงเนี้ยสงบลง เขาก็จะเริ่มคิดได้ถึงผลกระทบถึงข้อดีข้อเสียตรงนี้ แต่อาจจะยังมีความลังเลอยู่นะคะ อันนี้ก็คือใน ในชอแรกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ชอที่สองก็คือในเรื่องของการชวนตรงเนี้ย บางทีเนื้อหาที่เราพูดอะค่ะ มันอาจจะสำคัญพอๆกับน้ำเสียง และท่าทางเนาะ การชวนบางทีมันก็ต้องมีในเรื่องของท่าทางที่เป็นมิตรเนาะ แสดงความใส่ใจหรือมีน้ำเสียงที่
ค่ะ
ที่ดูไม่กระโชกโฮกฮาก อืม สงบพอที่ ที่คนฟังจะรู้สึกว่า เออ เป็น เป็นท่าทีที่อบอุ่น เป็นมิตรด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า ทีนี้เนี่ย อย่างชอแรกเนี่ยบอกว่าชวนตอนที่ผู้ที่ดื่มสุรามีอารมณ์สงบนะคะ ชอที่สองเนี่ยการชวนด้วยน้ำเสียงและท่าทางที่เป็นมิตรเนี่ยมันก็รวมถึงการที่ผู้ชวนเองอะค่ะต้องมีอารมณ์สงบด้วย
ค่ะ
อืม อย่างเช่นเวลาเราจะชวนใครสักคนแล้วตอนนั้นเรากำลังโกรธเขาอยู่อะค่ะที่เขาดื่มสุราลักษณะการชวนเราจะเป็นแบบไหนคะถ้าเกิดว่าเราเรายังหงุดหงิดอยู่เลย
กระโชกโฮกฮากนะ แล้วก็จะใส่อารมณ์เข้าไปด้วย
อืมค่ะส่วนใหญ่เราก็จะใส่อารมณ์เนาะน้ำเสียงก็อาจจะดู เข้มเนาะหรือว่าดูเสียงดังนะคะ
เป็นการสั่งไป
อืมค่ะใช่จะเป็นเรื่องของการการสั่งแต่ไม่ใช่การการโน้มน้าวหรือการชักชวนตรงนี้บางทีสีหน้าท่าทางตอนนั้นเราอาจจะดูขึงขังดูจริงจังดูดูมีอารมณ์ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ดื่มเหล้าตรงนี้ค่ะเขาก็จะอ่อนไหวต่อในเรื่องของสีหน้าน้ำเสียงหรืออารมณ์ต่างๆบางทีอาจจะตีความในเรื่องของการชวนของเราจากการที่เราอยากให้เขาเลิกดื่มสุราเนี่ยเขาอาจจะตีความเป็นว่าเรากำลังตำหนิเขาอยู่ที่เขาดื่มสุราตรงนี้เพราะฉะนั้นคนผู้ที่ชวนเองก็ต้องใจเย็นๆนะคะเวลาชวนเนี่ยเราอาจจะน้ำเสียงกลางๆเนาะไม่
ค่ะ
พูดอาจจะมีหางเสียงหน่อยนะคะหรือว่าไม่เป็นการข่มขู่ตะคอกเหน็บแนมหรือว่าเย้ยหยันเนาะเพราะจริงๆเนี่ยผู้ที่กำลัง มีความคิดที่จะเลิกดื่มสุราแล้วก็บางทีลังเลอยู่ตรงเนี้ยเขาจะมีความลึกๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้เพราะฉะนั้นการที่คนใกล้ชิดนะคะมีการชวนในภาวะที่เขาพร้อมอารมณ์เราพร้อมอารมณ์เขาพร้อมเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะช่วยให้ให้มั่นใจเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นในการดื่มนะคะในในการหยุดดื่มค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ชอที่สามนะคะก็คือชวนด้วยการสื่อสารที่แสดงความเป็นห่วงแล้วก็ปรารถนาดีนะคะ
ค่ะ
คือถ้าพูดง่ายๆคือเราอาจจะต้องสะท้อนอารมณ์ของเราว่าในการที่เราอยากให้เขาเลิกเหล้าเนี่ยเรารู้สึกยังไงแต่หลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราชวนเนี่ยเรามักจะเผลอไปบอกเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เขาทำก่อนอย่างเช่นว่าเออเลิกเหล้านี่มันไม่ดีกินไปก็ไม่ไม่มีเงินเออกินกินไปก็ขี้เกียจอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการที่ คล้ายๆการตำหนิอะค่ะการระบุถึงพฤติกรรมที่เขาเป็นหรือพฤติกรรมที่เขายังคงทำอยู่ตรงนี้แต่ว่าในเรื่องของการชวนการสื่อสารตรงเนี้ยเราอาจจะเริ่มที่ตัวเราก่อนว่าเออเรารู้สึกยังไงเนาะเราเป็นห่วงเราเออกังวลว่าสุขภาพจะไม่ดีถ้ายังคงดื่มสุราแบบนี้ต่อไปหรือเราเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของการงานว่าเออถ้าเกิดว่ายังคงดื่มเหล้าต่อไปตรงเนี้ยจะจะไม่มีในเรื่องของศักยภาพหรือเรี่ยวแรงในเรื่องของการทำงานตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องโฟกัสไปที่เรื่องของความรู้สึกของเราเรื่องของเราความความต้องการความ
ค่ะ
เป็นห่วงของเราก่อนที่จะไปโฟกัสพฤติกรรมที่เป็นปัญหาของเขาก็คือพฤติกรรมการดื่มนะคะเพราะฉะนั้นเพราะว่ามันจะทำให้เขารู้สึกบางทีรู้สึกแย่กับตัวเองหรือรู้สึกว่ากำลังถูกตำหนิอยู่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไปสามชอแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่าชอที่สี่นะคะในเรื่องของการชวนหรืออ่าพูดคุยในเรื่องของข้อดีข้อเสียหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะเพราะบางทีเนี่ย
อืม ค่ะ
ผู้ที่ดื่มสุราเนี่ยมักจะมองว่าสิ่งที่ ตัวเองเป็นอยู่พฤติกรรมที่เป็นอยู่บางทีเขาเขาไม่ได้มองถึงผลเสียตรงนี้บางทีมันจะเป็นการมองมุมเดียวตรงนี้หรือถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเราไปถึงเราก็ไปบอกข้อข้อเสียของการดื่มสุราเลยบางทีมันจะเป็นการโต้แย้งกันหรือว่าการขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดเห็นบางทีก็จะเถียงกันตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะชวนคุยถึงข้อดีอ่ะเขาเขามองว่าข้อดีของการดื่มสุรามันเป็นยังไงจริงๆหลายคนผู้ดื่มสุราหลายคนน่ะมองว่ามันช่วยให้หลับได้หรือมันช่วยให้คลายเครียดตรงนี้พอเขาบอกถึงข้อดีตรงเนี้ยเราอาจจะคุยไปต่อว่าเออแล้วทุกวันนี้เครียดเรื่องอะไรเออบางทีเราอาจจะสามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เรื่องของความเครียดตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องกลับไปพึ่งพาสุราได้ด้วยหรือบางคนดื่มสุราเพราะว่ามีความมีความทุกข์ใจหรืออะไรต่างๆอยู่เขาก็อาจจะมองตรงนั้นเป็นข้อดีนะคะแต่จริงๆตรงเนี้ยเราอาจจะให้เขามองถึงสองอย่างทั้งข้อดีและข้อเสียที่เกิดขึ้นตรงนี้ด้วยชวนกันคิดทั้งสองแง่มุม
ค่ะ ค่ะ นี่ก็ผ่านไป สี่ ชอแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ ก็เราจะมาพบกับอีก ห้าชอด้วยกันค่ะ
ใช่ชอ
พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่น่ะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะและยังอยู่กับคุณวนิชาน้อยผลค่ะนักจิตวิทยานะคะจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะที่วันนี้นะคะเรามาชวนคนรักมาเลิกเหล้ากันนะคะช่วงที่แล้วนะคะเราพูดถึงเก้าชอนะคะวิธีการที่จะมาเลิกเหล้าพูดไปแล้วสี่ชอนะคะ
ค่ะ สี่ชอ
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชอที่ห้านะคะ ในเรื่องของการชวนให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะเลิกดื่มนะคะ หลายๆคนเนี่ยที่คน คน คนไข้ที่โรงพยาบาลเราที่มาบำบัดในเรื่องของสุราเนี่ย บางทีเนี่ยเขารู้วิธีการหมดละ รู้ทุกอย่างว่าจะต้องทำยังไง
ค่ะ
จะต้องหลีกเลี่ยงยังไง ต้องจัดการกับอารมณ์ยังไง แต่บางทีการกลับมาเข้ามารักษาซ้ำเนี่ย มันเป็นที่จุดที่ว่าเขาไม่มีเป้าหมายว่า เออ แล้วทำไปเนี่ยจะทำไปเพื่ออะไร
ค่ะ
คือไม่มีแรงบันดาลใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นบางทีการชวนตรงนี้ค่ะ ก็อาจจะต้องชวนให้เขานึกถึงแรงบันดาลใจ นึกถึงเป้าหมายว่าในเรื่องของพฤติกรรมการดื่มตรงนี้ที่อยากจะชวนให้เขาเลิกตรงนี้ค่ะ ทำไปเพื่ออะไร อย่างบางคนหลายๆคนเลยแหละ คนไข้ที่โรงพยาบาลเราเนี่ย ก็จะนึกถึงลูก
ค่ะ
อืม นึกถึงครอบครัวเป็น เป็นหลักเลยในการเลิกเหล้า หรือบางคนก็นึกถึงพ่อนึกถึงแม่อย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของการเลิกดื่ม เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยตรงนี้พอมีเป้าหมายที่ชัดเจนตรงเนี้ย เขาก็รู้ว่าเออในการที่เขาจะทำพฤติกรรมเนี้ยค่ะ มันจะได้รับอะไรจากสิ่งที่เขา ลงทุนลงแรง เพราะจริงๆใน ในมุมมองของเรื่องของการเลิกดื่มในส่วนของคนที่ดื่มสุรา มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เขาต้องพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ การเข้าสังคม การเคยเลิกงานแล้วเนี่ย จากที่เคยไปร้านเหล้าต้องกลับบ้าน หรือในการเปลี่ยนแปลงกิจ กิจวัตรประจำวันอะไรบางอย่าง ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เขา เขาทำได้ เขาต้องทุ่มเท เขาต้องมีแรงจูงใจจริงๆ แต่ทีนี้ถ้ามันมีเป้าหมายอะค่ะ เป็นตัวดึง เป็น เป็นแรงจูงใจตรงเนี้ย ก็จะเห็นชัดขึ้นว่า เออ ทำแล้วจะเกิดอะไรกับตัวเองเนาะ อย่างเช่น เออ ครอบครัวมีความสุขมากขึ้น ที่บ้านมีความสุข การงานดีขึ้น หรือว่าในเรื่องของการที่จะสามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ ตรงนี้ก็ ก็จะเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย ทำให้เขามีความนับถือกับตัวเองมากขึ้นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็ชอที่หกนะคะ ชวนให้เลิกในโอกาสพิเศษ อืม
อืมค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็หลายๆครั้งเราจะเห็น เอ่อ เขาเรียกว่าแคมเปญนะคะ ที่อย่างเช่นเลิกเหล้าเข้าพรรษาเนาะ หรือว่าเลิกเหล้าเพื่อ เพื่อแม่ในช่วงวัน อ่า วัน วันแม่ต่างๆตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นโอกาสพิเศษตรงนี้ที่จะจูงใจในการที่จะมีเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายอะค่ะ ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ดี เพราะจริงๆลักษณะของการที่เราจะควบคุมพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เราเคยทำอะส่วนใหญ่เราจะมีการผัดวันประกันพรุ่งนะคะอย่างเช่นสมมุติเราติดกาแฟหรือดื่มกาแฟทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เวลาเราบอกว่าเราจะเลิกกาแฟเป็นไงคะ ทำได้ทันทีไหม
ไม่นะมันก็เอ้ยอีกนิดสักนิดหน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ
ดื่มเหล้าก็เช่นกันใช่ไหม
ของการดื่มสุราก็เหมือนกัน บางทีเนี่ยมันจะมีการถอยเวลาออกไปเรื่อยๆตรงนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีมีเป้าหมาย มีโอกาสพิเศษที่ที่สำคัญ อ่า ที่ชัดเจนให้กับเขาเลย อย่างเช่น เลิกในวันเกิด เลิกในในวันแม่ หรือเลิกในวันเข้าพรรษาตรงนี้ค่ะ มันก็จะช่วยระบุในเรื่องของความชัดเจนในแง่ของวันเวลามากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ชอที่เจ็ดนะคะ ชอที่เจ็ดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเลิกด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ อาจจะต้องชวนมาพบแพทย์หรือว่าบุคลากรสาธารณสุขที่จะให้คำแนะนำหรือสามารถที่จะ อ่า มี มีกระบวนการในการบำบัดอะค่ะ ที่ช่วยสร้างแรงจูงใจให้ ให้เลิกดื่มได้ เพราะจริงๆบางครั้งเนี่ย ถ้าผู้ที่ดื่มจนติดแล้วเนี่ย การเลิกด้วยตัวเองทันทีบางทีก็ ก็มีอันตรายนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ย พอดื่มมาเป็นเวลานานต่อเนื่องกันทุกวันแล้วเนี่ย พอเขาหยุดดื่มเนี่ย จะมีภาวะขาดสุรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันในบางรายเนี่ยอาจจะถึงขั้นกับช็อกหมดสติได้เนาะ หรือบางคนมือสั่นใจสั่นกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายก็ทำให้เขาทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมาพบ พบแพทย์หรือบุคลากรที่ ที่สามารถที่จะให้คำแนะนำหรือดูแลใน ในตรงนี้ได้อะค่ะ ก็จะเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ความปลอดภัยมากขึ้นในการ อ่า บำบัดรักษาหรือช่วยเหลือตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ชอที่แปดนะคะ ชวนด้วยความพยายาม อืม อันนี้หลายๆครั้ง เอ่อ ญาติจะรู้สึกว่าพอชวนไปแล้วเนี่ย สองสาม ครั้งละ เขาทำไม่ได้ตรงนี้ ญาติก็จะรู้สึกเบื่อหน่าย อืม อันนี้เป็น เป็นภาวะอารมณ์ที่พบได้มากที่สุดใน ในญาติของคนที่ดื่มสุราเนาะ เพราะว่าเขาก็จะรู้สึกว่า เออ เคยชวนหลายทีละ ชวนบ่อยๆละ ตรงนี้ก็ไม่สามารถเลิกได้สักทีตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวญาติเองก็ต้องใจเย็นๆ เพราะว่าวงจรของการดื่มสุราตรงนี้เนี่ย บางทีก็ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเลิก มันก็ต้องมีในเรื่องของแรงจูงใจ เรื่องของการสนับสนุนจากสังคมตรงนี้ด้วย บางทีเราตั้งใจว่าจะเลิกจริงความตั้งใจของคนที่คิดจะเลิกดื่มเป็นความตั้งใจที่ดีละ แต่บางทีสิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย บางทีอยู่ในชุมชนที่ขายเหล้าเนาะ หรือว่าร้านเหล้าอยู่ตรงหน้าบ้านเลย หรือว่า วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเป็น เป็นการที่ต้องดื่มสุรากันอยู่ตลอดอยู่แล้ว ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาเนี่ย กลับไปใช้ได้อีกตรงนี้ เพราะฉะนั้นญาติอาจจะต้องชวนแล้วชวนอีกนะคะตอนชวนก็ต้องนึกถึงเจ็ดชอที่ผ่านมาด้วยเนาะ
ค่ะ
ในเรื่องของการใจเย็น การนึกถึงเป้าหมายหรืออะไรต่างๆตรงนี้ พอตัวเขาเองเนี่ยเห็นความพยายาม ความตั้งใจหรือความหวังดีของเขาแล้ว ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจที่ทำให้เขา นึกถึงเรื่องของการเลิกได้นะคะ
เหมือนจะง่ายนะคะการชวนแต่ว่า
อืมค่ะ
มันมีหลักหลาย ๆ อย่างที่มองข้ามไม่ได้
ใช่ มองข้ามไม่ได้
ค่ะ
มันแค่น้ำเสียงตรงเนี้ย เออ ก็ ก็มีผลละในเรื่องของการชวนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ อ่ะ ชอสุดท้ายละ ชวน ชวนที่เก้าของเราก็คือชวนให้เลิกแล้วสำเร็จแล้วเนี่ย เราต้องชม
ค่ะ
อืม อันเนี้ยเป็น เป็นด่านสุดท้ายที่หลายๆคนจะลืมไป บางครั้งเนี่ยพอคนไข้เราหรือว่าคนที่ดื่มสุราเนี่ยเลิกดื่มได้ละ ญาติก็คือ ดีใจ แต่บางทีไม่พูดออกไป ไม่สื่อถึงความรู้สึกของตัวเองออกไป
ค่ะ
ไม่มีการชื่นชม หลายๆครั้งเนี่ยผู้ที่พยายามเลิกตรงนี้ค่ะ ก็จะรู้สึกขาดกำลังใจ บางทีไม่เห็นความแตกต่างอะค่ะ ว่าตอนที่เรามีพฤติกรรมการดื่ม ญาติก็เป็นแบบเนี้ย อืม อาจจะบ่นเยอะหน่อยอะ แต่พอ อ่า ไม่ ไม่ดื่มละอ่ะ บ่นลดลง แต่ก็ไม่ได้มีลักษณะอื่นที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น การชมหรือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากขึ้น อย่างบางทีเนี่ย การดื่มสุราอาจจะทำให้ครอบครัวห่างเหินกันมากขึ้น บางทีเดินสวนกันหรืออะไรกัน ก็อาจจะไม่ได้มีการพูดคุยหรือการใช้เวลาในครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราอาจจะต้องทำให้เห็นถึงความแตกต่างว่า
ค่ะ
คนที่ดื่มกับคนที่เลิกดื่มตรงเนี้ยค่ะ ครอบครัวจะมีวิธียังไงที่ทำให้เขาเห็นถึงความ ความแตกต่างสิ่งที่เขาจะได้รับ อย่างเช่นการชื่นชมในสิ่งที่เขาพยายามหรือทำได้สำเร็จนะคะ หรือในเรื่องของการบ่นต้องลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยตรงนี้
ค่ะ
เพราะหลายๆคนกลับไปดื่มซ้ำ เพราะในเรื่องของพอ พอเลิกแล้วครอบครัวก็ยังคงบ่นหรือครอบครัวก็ยังคงห่างเหินเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอาจจะทำสิ่งที่ทำให้เห็นถึงการชื่นชมตรงนี้ได้เนี่ย อาจจะต้องรวมกันทั้งเรื่องของวจนภาษาและอวจนภาษา ทั้งการชื่นชมด้วย แล้วท่าทีของคนในครอบครัวก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย อย่างเช่นการยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
การทักทาย การพูดคุย การใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ เพื่อให้เห็นถึงความแตกต่าง เพราะว่าอย่างตัวเราเองเนี่ย อย่างเวลาคุณทัศวรรณทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งเนี่ย พอมีคนชมรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดี
อืม
มีความรู้สึกภาคภูมิใจขึ้นนะ
ค่ะ ภาคภูมิใจเนาะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ยังคงดำเนินพฤติกรรมตรงนี้ไปได้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ถึงแม้ว่าเวลาผ่านไป สมมุติเลิกเหล้าได้ หนึ่ง เดือนแล้ว ก็อาจจะยังคงต้องชมต่อ เพราะบางทีพอ พอคำชมตรงนี้มันหายไปตรงเนี้ย บางทีเขามี อ่า ภาวะอื่นเข้ามา ตัวกระตุ้นอื่นเข้ามาตรงเนี้ย อาจจะนึกถึงการกลับไปดื่มซ้ำได้อีก เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องชวน ต้องชมอย่างต่อเนื่องตรงนี้ด้วย
ค่ะ ทำให้นึกถึงการชวนที่บางทีเราไม่มีความสามารถพอที่จะเป็นผู้ที่จะทำโน้มน้าวให้กับคนรักของเราที่ให้เลิกเหล้าอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเชิญชวนผู้ที่มีการยอมรับนับถือจากคนที่ติดเหล้ามาช่วยกันชวนได้ไหมคะ
ค่ะค่ะ ก็ได้นะคะตรงนี้เนาะ บางที บางทีตัวแบบอะค่ะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ ในการที่จะโน้มน้าวหรือเชิญชวนด้วย แต่ส่วนหนึ่งเนี่ย คนใกล้ชิดเนี่ย ก็ ก็จะเป็น คือคนที่เขาคิดว่ามีความสำคัญในชีวิตเขา อย่างเช่นลูกตรงเนี้ยค่ะเออ
ค่ะ
ส่วน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยได้นะคะ ก็อาจจะประกอบกันด้วย แต่ตรงเนี้ยครอบครัวก็ต้องเอื้อด้วยนะคะ ตรงนี้
ค่ะ ก็ครอบครัวนั่นแหละที่สำคัญที่สุดในการช่วยเหลือแล้วก็ดูแลใกล้ชิดนะคะให้ให้เขาเนี่ยมาเลิกเหล้ากันนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณวนิชาน้อยผลค่ะ นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงเป็นอย่างสูงนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ค่ะ
พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี